แสนไปเมืองมา อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงบัว จากลางามสองอย่าไปลองตามัวไม่คว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ มาพา พ่อของพี่บนหา เมื่อใด พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้า จะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอ ถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาล้างน้ำใจ หากพามาได้ แม่จะให้สวยงาม ฝั่งนี้ส่งเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า
นอนดูอยู่ที่โรงแรมช้างจ้ะทุกคน อากาศดีมาก เดี๋ยวจะไปกินราดหน้าจ้ะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้า พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเธอ ถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาล้างน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
อ่ะเดี๋ยวไปกินราดหน้าทุกคน
ขอบคุณจ้า
ตรงนี้จะมีราดหน้าข่วงสิงห์จ้ะ
ขอบคุณค่ะสาวนาสั่งแฟนของแม่ผึ้งนะคะจบแล้วขอบคุณมากๆที่ช่วยกันร้อง
ตรงทางเนี่ยฮะ ใกล้ๆกับโรงแรมช้างเลย
อยากร้องต่อไหมคะ เพราะว่าแม่แฟนเพลงชาวจังหวัดชลบุรีอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ Partner เบอร์5พอเฮ้ยร้องไงนะ หนูจะครึ่งพอแฟนแต่งงานอีกแล้ว จากบาลาบอย ฉันลอ ยตามวาสนา ต่อไปนี้พักหน้าบาน ฝันเพลินเหินลมเหมือนดังดาวลอย เลิกไปแล้วคนกลางคืนทนกล้ำกลืนน้ำตาปลอย คนก็พลอยยัดยัน เงินที่มีซื้อกินวันวันๆมันด่างดำด้วยฟองเบียร์ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เพราะไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะออกไปแล้วทุกคนจะไปกินราดหน้าข่วงสิงห์จ้ะทุกคน at เชียงใหม่จ้ะ
เพราะ ปาติ๊ก คุณเป็นใครคุณประสานให้ฉันหยุดร้องนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะดู
ไม่ปาติ๊กบอกว่าสูงเกินให้ลดลง
ไลฟ์สดน้องต้นข้าว ต่อไปเลยนะฮะ ตลอดจนถึงร้าน
พอไหมคะ
เดี๋ยวจะกินไปดูไปจ้ะทุกคน
เขาบอกว่าเพราะนะคะปาติ๊กเขาบอกว่าเพราะ ได้ยินไหมคะ มีเพลงอะไรอีกไหมคะแม่จ๋า ให้ด้านหลังขอ อะไรนะคะ สาวเมืองกาญ